มึงยิงกลางไป
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยดิตรงกลางเพื่อนตายคนหนึ่งโอ๊ยเออสวยยิงขัดไม้หน่อยเพื่อโดนซ้ำตรงกลาง
ปืนล้มปืนล้มล้มอีก ล้มอีกโอ้โห
ซ้ำสนับดิซ้ำสนับดิ
ล้มอีก
ไฟ
ชุบปืนนะ
ไอ้กูยิงให้
ตาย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 
เฮ้ยในวอลเหลือน้อยมากรีเพื่อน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 ยิง
เร็วๆรีหน่อย
เพื่อนตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟ
เงินขวาเหรอพี่
ฮะ
เพื่อนไหนอ่ะ
มึงซ้ายนะ
ใครเล่นปืนอ่ะคุยกันดิ
ซ้ายนะ
ผมโกโซนผมโกโซนผมโกโซน
พี่ต๊อดดูพี่ต๊อดดูไปยิงอีกแล้วเดี๋ยวก็โดน
ไม่ต้องเล่น
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ทำไมอ่ะมันไม่เล่นได้ไม่ก่อนเหรอ
สองพี่ก็พี่เล่น
ปืนสองพี่ airdrop ปืนสอง airdrop ปืนสอง
ตะกูเล่นไงขอเล่นดิโอโซน
อ้าวโอเค
โอเคมา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เพื่อนเราเมออยู่นะโอเค
มึงเข้าไปลบ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยตัวล้วงซ้ายซ้ายตัวล้วง
ไอ้ดีดีดีเดี๋ยวยิงมึงยิงกลางไป
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยดิตรงกลางเพื่อนตายคนหนึ่งโอ๊ยเออสวยยิงขัดไม้หน่อยเพื่อโดนซ้ำตรงกลาง
ปืนล้มปืนล้ม
ยิงหน่อยพี่
เฮ้ยปืนล้มปืนล้ม
พี่ดีพี่ดี
แดกเสียงดังกูนึกว่าเสียงหมาแดกขี้
เยอะๆยิง
ไม่ใครที่ชุบโล่งมึงไม่ต้องเรียกดิ
ล้ม ล้มอีก ล้มอีกโอ้โห
ซ้ำสนับดิซ้ำสนับดิ
ล้มอีก
เปลี่ยนมีดมาดิเปลี่ยนมีดมาหน่อย
โอ้ยโทษโทษไปยิงเพื่อนอีก
ตายนะเจอหนึ่ง
ชุบเพื่อนกันหน่อยนะชุบเพื่อนกันหน่อยนะบางทีเพื่อน
เกินแล้ว
ตายแล้วไม่ได้ล้มนะ
เอาไอ้นี่มีใหญ่
เย็นใจเย็นแล้วคนเดียวแล้วเมื่อกี้คนอ่ะคุยกันคุยกัน
ไม้ซ้ำก็ได้นะเอาไม้ชัวร์ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยดิไม้ชัวร์เดี๋ยวยิงให้ เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ต้องรีบซ้ำซ้ำซ้
มีดมามีดมามีดมา
ไอ้เหี้ย
พี่เปามาเชหน่อยพี่เปาโชว์มาเชด้วย
ยิงแล้วพี่เปลืองกระสุนเปลี่ยนมีดจะไปเลย
ก็รวย ให้พี่เปาสับดิ พี่เปาสับให้ผมนั่ง เอาให้พี่เปาสับ
พี่เปาถ้ามาเชไปพี่ไปซ้ำตรงตูดมันแล้วให้เป็นท่าแบบสับรัวๆตึกตึกตึกอย่างงี้ซ้ำร้อยอย่างอันนั้นคือซ้ำร้อยพี่ มาเช
ให้พี่เปาสับหน่อยให้พี่เปาสับให้พี่เปาปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยมันมีอีกสองแก๊งสองแก๊งลองเล่นก่อนเล่นก่อน
ตรงตูดพี่ตรงตูดให้มันเป็นท่ารัว
ๆเข้าสุดมันมี200 นัดอ่ะ
ตรงตูดไก่อ่ะตรงปีกบนอ่ะไอ้เปาตรงปีกบนอ่ะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นลุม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 เซิงเลยนั่นลุมเซิงเลย
สวยนั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละนั่นแหละ
มันทำไมวะดิมันช่วยอะไรวะ
มันจะซ้ำร้อยพี่มันซ้ำร้อยซ้ำร้อยใช่ใช่พี่เปา
กูเห็นแกสับอย่างรัวเลย
นั่นแหละพี่เปานั่นแหละ
ลุกนั่งแล้วเชโกต่อเร็วเสร็จยัง
ยัง
เอาลุมยัดเลยลุมยัดเลย เดี๋ยวจะจกว่าต่อ เราเลือกแล้วเหรอ
จะจุดกูลงไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วว่ะ
รอ reset
เดี๋ยวมา
รอ reset ก่อนแป๊บนึง
ไม่ถ้ามุมมองที่หนึ่งอ่ะต้องหาถอยนิดนึงแล้วฟันที่หัว
มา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 
ไปไปไป
เอาเร็ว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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งเออ
ให้ดิบังปืนให้ดิ
ไหนข้างหน้าบัง
ปืนล้มปืนล้มไอ้หลุยล้ม
เออสวย
ขอวิ่งวิ่ง
วิ่ง
วิ่งอะไรไปจับปืนเลยได้ปะปืนล้ม
เล่นไป
ในวอลเหลือ
ล้ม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 ไอ้ชุบเพื่อนดิ
ไปจับปืนข้างหลังหน่อยดิไปจับปืนข้างหลังหน่อยฮัลโหลมากูได้
ไอ้เหลี่ยมล้มไอ้เหลี่ยมล้ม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 
ไปพี่ต๊อดโฟกัสปืน
เหลือ15 เพื่อนรีเพื่อนหน่อย
ล้ม
เล่นตัวยืนนะเล่นตัวยืนนะ SMD เล่นตัวยืนอย่างเดียวนะ
ก็แล้วก็นึงฮัลโหลปืนตายแล้วก็นึง
ดีดีหลัง
ล้มหลุยหน่อยล้มหลุยหน่อย
ล้มล้มดีล้มล้มยิงขัดให้ดี
นี่ตรงเฮ้ย
แต่กูชกเปล่าขาวนะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
มึงเอาให้ตายมึงเอาให้ตายดิตัวที่ลงกวด
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนหลุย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 นะกูโดนหลุยนะไอ้ดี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 
ไอ้หลุยล้มไอ้หลุยล้มไอ้หลุยล้มไอ้หลุย
ขัดไว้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 
ตัวนี้ยิงตัว
เพื่อนเดี๋ยวมึงเห็นเพื่อนกันไหมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้โดนยิงลงด้วยเพื่อนเราตายนะ
มึงเล่นมองข้าง
เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบไปเล่นชุบไป
ตายแล้วตัวลงตายแล้ว
เฮ้ยโทษโทษโทษกระบังอ่ะ
เฮ้ยเขาชุบปะตัว
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบตัวเดียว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 
ยัดดีๆยัดดีๆเพื่อนยัดดีๆเล่นดีๆเล่นดี
ตัวเดียวตัวเดียวเองตัวเดียวเองใจเย็นดิ
ได้เลยเว้ยเฮีย
ยัดไปยัดไปเลยยัดไปถ้ามันก็ตัดสินใจยัดแล้วยัดเลยยัดเลยเออชุบเพื่อนก่อน
ๆรีก่อนรีก่อนมารีดีดีรีดีดี
รอชนใหม่รอชนใหม่
หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดไม่หมด
เขาแคนเปลี่ยนมีดยัดหน่อยเออจะตายแล้วอีโมหน่อย
ยัดดิชุบจากชุบจาก
สวยชุบไป
ไอ้ดีล่ะไอ้ดีปืนห้าแม่งยิงระยะอย่างไกลอ่ะแต่ไม่แต่มันเท่าปืนสี่พัดนะถ้าปืนสี่นะ
พี่ต๊อดพี่ถอด skin ด้วยมันจะได้เป็น MK2 ยิงรัวพี่ต๊อด
สัตว์เลยสัตว์เลย
ไม่ทันแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เลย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 
ปืนหน่อยมองปืนกันหน่อยมองปืนกันหน่อยมองปืนกันหน่อย
ปืนอยู่ตรงกลางหัวเหลือง
สองปืนสอง
ตัวล้วงปืนให้เพีย
เขาไปล้มปืนเขาไปล้มปืนหน่อยเออ
ล่วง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 ตัวจะมันล่วงไอ้ดีล่วง
323
ตามปืนตามปืนยาวหน่อยตามปืนยาวหน่อยตามปืนกันนึงมีปะ
ดี
ปืนหน่อยปืนหน่อยจับปืนหน่อยจับปืนหน่อยปืนเราได้เล่นง่ายเว้ยจับปืนหน่อย
จุบเพื่อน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 
หน่อยดิชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ไป
ไป
ชุบปืนนะ
ไอ้กูยิงให้
ตาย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 
เฮ้ยในวอลเหลือน้อยมากรีเพื่อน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 ยิง
เร็วเร็วรีรีหน่อย
เพื่อนตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟ
สาดมาสาดมาสาดเยอะสาดเยอะ
ล่วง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 เล่นไป
จับเก็บไปชุบหน่อย
เล่นไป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 เดี๋ยวยิงกดให้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
เพื่อนอ่ะ
เขาเหลือคนนึงตรงกลาง
เหลือ17 คนอ่ะวอนอ่ะ
เฮ้ยไหวไหวสกัดดาวรุ่งให้
ปืนตายพี่
สวยสวยสวย
มีเลยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยใครถือไม้เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
กัน ดีขอมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมีดได้แล้วมีดได้แล้ว
พอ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 เพื่อนมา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  เอาดีเอาดีดีไหว
ไปรวมแลนเอ้ยเพื่อนเราตายเหรอเอ้ยเมื่อกี้เราเข้ามาเล่นกี่คนอะ
23พี่
ตายนอกวงคนหนึ่งพี่เกตตาย
ปืนห้าผมก็
ปืนแบบเมื่อกี้สวยไหมปืนมันล้มอ่ะแล้วแบบมึงเข้าไปเล่นกับปืนมาหน่อยอ่ะแล้วปืนเราจะได้เล่นง่ายเว้ยไม่มีปืนแบบคอยไอ้นี่เราช่วยฝั่งเขาเราเวลาเราประกบปืนเขาได้อ่ะ
ยิงทีแม่งหนองฟันอ่ะปืนเอ้ยมึงเอาแค่ปืนสี่ไม่ต้องเอาปืนห้าพอนะมันระยะเท่ากันนะ
จังหวะเริ่มไฟก็ปืนวัดเลยถ้าปืนเราวัดชนะก็เล่นง่ายอ่ะอยู่ที่ปืนเราด้วยอ่ะ
แลนซ้อมเซิร์ฟไหน
ให้จะทำให้
เอาจริงอ่ะผมยิงเดี๋ยวผมขอดู actually ก่อนความแม่นยำ
เขามีวอประมูลของพี่ตอดอยู่
ปืนเลยภาพออกมาสมมติว่าเราไปประกบปืนเขาอะแล้วปืนเราเล่นง่ายอะแล้วแบบปืนมันก็ต้องมากังวลเรื่องเราแบบเราจะไปปิดมันอะไงปะปืนมันก็จะมันทำอะไรไม่ได้อะ
เอางี้พี่ดูในกลุ่มผมไอ้ดอกลูกนี้ผมยิงไป 44 ตัวความแม่น 100% 4,400% ดูได้
พี่ไม่เชื่อ
ดูได้ความแม่น 4,400%
ความแม่นกู 1,000% อะไปทางไหนก็ล้มหมดเลยไปรอไปย้อนดูเดี๋ยว
ของผม 4,400% อะ
ก็ยิงเพื่อนไปเยอะอยู่
ยิง 44 ตัว
พี่ตอเก่งมากพี่ตอพี่
ง่าย
เมื่อกี้เห็นโดนมีดล้วง
อะไรมึงยังไหวไหมเนี่ยโอเว่นกูยังไม่ตายสักตัวเลย
เซิร์ฟหน่อยทองเซิร์ฟหน่อย
แค่ใหญ่เล่นเองมีอาการเฉย
ไปรอดเลย
ไว้ในกลุ่มไม่ได้นะพิมพ์ไว้ในกลุ่มไม่ได้
เดี๋ยวกูให้ไอ้โฮปมาหลอกหลอนมึงนะ
หลอกว่ะ
เจ็ดอะตาโฮป
เอาหาเอาพี่แอบอะ
โฮมันหลอกโฮมันหลอกเจ็ดอะดูเจ็ดเข้าหาอยู่
ก็ไม่หลอกหรอกไปหลอกไอ้กล่องซ่อมมาละ4-5 แสนอะเฮ้ยเซิร์ฟอะไร ตาหลุยถามเซิร์ฟอะไร
เอเซิร์ฟ5หรือเซิร์ฟ4ก็ได้แล้วแต่พี่
เซิร์ฟ4ก็ได้ชนะ4เซิร์ฟ4
เจอกันในนี่นะนิตยสารนะ
เซิร์ฟซีเซิร์ฟซีไปเลย
เมื่อก่อนตอดคนเดียวบวก5ในเมืองนะร้องเด้ผมไม่ได้คนแรกมันจะมีคนก่อนหน้าผมอีกบวก5แต่ทีนี้ร้องพอตัวเองตีติดเหมือนผมไม่ร้องบอกว่าพลาดกันได้ใช่ป่ะร้องบอกแล้ว
เข้ามาเจอกันในนี่
เนี่ยเหรอ ก็ใส่ skin มันแตกต่างตรงไหนวะใส่ skin ดิอะ มันเกี่ยวกับ skin เหรอ ก็ยิงเหมือนกัน เนี่ยเร็วเหมือนกัน เหมือนกันนะ เนี่ยก็เหมือนกัน มึงคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย